ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องสมุดวิดีโอ วันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับนิยามใหม่ของความเร็วที่ไม่ต้องง้อน้ำมัน กับ LiveWire S ทู Alpinista รุ่นล่าสุด ปี สองพันยี่สิบห้า รถคันนี้ไม่ใช่แค่รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าทั่วไป แต่มันคือการนำเอาความคล่องตัวแบบ supermoto มาผสมผสานกับความสบายของรถ touring ได้อย่างลงตัวที่สุดครับ ขุมพลังและความแรงระดับกระชากวิญญาณ ความโดดเด่นที่สุดของ Alpinista คืออัตราเร่งครับ ด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้พละกำลัง แปดสิบสี่ แรงม้า แต่จุดที่น่าตกใจคือแรงบิดมหาศาลถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ฟุตปอนด์ซึ่งถ่ายกำลังผ่านระบบสายพาน หรือระบบ Belt Drive ทำให้มันสามารถทำความเร็วจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือ ศูนย์ ถึง หกสิบ ไมล์ต่อชั่วโมง ได้ในเวลาเพียง สาม วินาทีเท่านั้น เรียกได้ว่าแรงบิดติดมือชนิดที่บิ๊กไบค์เครื่องยนต์สันดาปหลายคันยังต้องยอมสยบ ส่วนความเร็วสูงสุดถูกจำกัดไว้ที่ เก้าสิบเก้า ไมล์ต่อชั่วโมง หรือประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพื่อประสิทธิภาพสูงสุดของแบตเตอรี่ครับ นวัตกรรมโครงสร้างและการทรงตัวของรุ่นนี้ ตัวรถถูกสร้างขึ้นบนโครงสร้างแบบ modular cast aluminum ซึ่งใช้แบตเตอรี่เป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างหลัก ทำให้น้ำหนักตัวรวมของรถอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบสี่ ปอนด์ หรือประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด กิโลกรัม ซึ่งถือว่าเบามากสำหรับรถไฟฟ้า ขนาดตัวถังมาพร้อมความยาวตัวรถ แปดสิบเจ็ด นิ้ว ระยะฐานล้อ ห้าสิบหกจุดแปด นิ้ว และความสูงใต้ท้องรถ หกจุดห้า นิ้ว ช่วยผ่านอุปสรรคได้ดีการชาร์จ รองรับการชาร์จเลเวล สอง ที่รวดเร็ว โดยสามารถชาร์จจาก ยี่สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ในเวลาเพียง เจ็ดสิบแปด นาที หรือถ้าชาร์จจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์จะใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมง สอง นาทีการขับขี่และฟีเจอร์อัจฉริยะ ในการขับขี่จริง Alpinista ถูกออกแบบมาให้เป็นมิตรกับผู้ใช้ ด้วยความสูงเบาะเพียง สามสิบเอ็ดจุดสอง นิ้ว มาพร้อมยาง Dunlop Roadsmart สี่ หน้ากว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบเจ็ด และหลัง หนึ่งร้อยแปดสิบทับห้าสิบห้า ขอบ สิบเจ็ด ซึ่งเป็นขนาดยอดนิยมของรถสปอร์ต การขึ้นทางชัน ด้วยแรงบิดที่มาแบบ Instant Torque ทำให้การขึ้นทางลาดชันเป็นเรื่องง่ายมาก ไม่ต้องรอรอบเครื่องยนต์ ระบบความปลอดภัย มีการติดตั้งเซ็นเซอร์ ไอ เอ็ม ยู หก แกน ควบคุมระบบเบรก Cornering เอ บี เอส และ Traction Control รวมถึงระบบ ดี เอส ซี เอส ที่ช่วยป้องกันล้อหลังล็อก ขณะทำการ regen พลังงานคืนแบตเตอรี่ครับ ระยะทางวิ่งสูงสุดในเมืองอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ไมล์ ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม กิโลเมตร ต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง ซึ่งเพียงพอต่อการใช้งานประจำวัน และการออกไปขี่รถเล่นในช่วงวันหยุด หลายคนอาจสงสัยว่าเมื่อไม่มีเสียงเครื่องยนต์ V-Twin อันเป็นตำนานแล้ว เสน่ห์ของมันอยู่ที่ไหน คำตอบนั่นคือ The Pulse หรือชีพจรแห่งเครื่องจักร แม้จะเป็นรถไฟฟ้า แต่ LiveWire ได้ออกแบบให้มอเตอร์มีการสั่นสะเทือนเบาๆ ในขณะที่รถหยุดนิ่ง เพื่อให้ผู้ขับขี่รู้สึกว่ารถมีชีวิต และพร้อมที่จะพุ่งทะยานไปข้างหน้าการเชื่อมต่อความรู้สึกระหว่างคนกับรถที่หาไม่ได้ในรถไฟฟ้าค่ายอื่น โหมดการขับขี่ที่ไร้ขีดจำกัด รถคันนี้ไม่ได้มีแค่โหมดสปอร์ตหรือ Eco เท่านั้น แต่ยังมีโหมด custom ที่ให้คุณปรับตั้งค่าได้ละเอียดถึง ห้า ระดับ ไม่ว่าจะเป็นการตอบสนองของคันเร่ง หรือ throttle response พละกำลังสูงสุด หรือ power delivery และระดับการปั่นไฟกลับเข้าแบตเตอรี่ หรือ regenerative braking ซึ่งคุณสามารถปรับให้เข้ากับสไตล์การขี่ส่วนตัวผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือได้ทันที ระบบเชื่อมต่ออัจฉริยะ อัปเดต over the air ความโดดเด่นอีกอย่างคือ ระบบการอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ over the air ครับ หมายความว่ารถของคุณจะเก่งขึ้นเรื่อยๆ ตามกาลเวลา เหมือนสมาร์ทโฟน ไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุงระบบจัดการแบตเตอรี่ให้วิ่งได้ไกลขึ้น หรือการเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ๆ ในอนาคตทำให้ LiveWire Alpinista เป็นรถที่ไม่เก่าไปตามปีที่ผลิตครับ การออกแบบที่เน้นสรีระศาสตร์ หรือ Ergonomics สังเกตนะครับว่าตำแหน่งพักเท้าและ handlebar ของ Alpinista ถูกจัดวางให้ผู้ขับขี่นั่งในท่า upright position หรือตัวตรง ซึ่งช่วยลดความเมื่อยล้าเมื่อต้องขับขี่เป็นเวลานาน แต่ในขณะเดียวกันก็ยังมีองศาที่เอื้อให้คุณก้มตัวหมอบ เพื่อทำความเร็วในสไตล์สปอร์ตได้ด้วย เรียกได้ว่าเป็นรถที่ขี่สนุกได้ทั้งวันโดยไม่ล้าครับ LiveWire เอส ทู Alpinista ไม่ใช่แค่ยานพาหนะที่พาคุณจากจุด A ไปจุด B แต่มันคือเครื่องมือในการสร้างประสบการณ์ใหม่ ที่ผสมผสานเทคโนโลยีระดับสูงสุด กับจิตวิญญาณอิสระของการขี่มอเตอร์ไซค์อย่างแท้จริงครับ สรุปแล้ว LiveWire เอส ทู Alpinista คือก้าวสำคัญที่แสดงให้เห็นว่า Harley-Davidson พร้อมแล้วที่จะนำพาโลกสองล้อเข้าสู่ยุคไฟฟ้า ด้วยประสิทธิภาพที่เหนือชั้นครับ
หากเราลองกางสเปคเปรียบเทียบกับคู่แข่งในระดับเดียวกัน Alpinista โดดเด่นอย่างมากในเรื่อง Power to Weight Ratio หรืออัตราส่วนพละกำลังต่อน้ำหนักครับ แม้คู่แข่งบางค่ายอาจจะมีแบตเตอรี่ที่ใหญ่กว่า แต่ด้วยโครงสร้างแบบ เอส ทู Aero ที่ LiveWire พัฒนาขึ้นมาเองทำให้ตัวรถมีน้ำหนักเบากว่าเกือบ ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลกรัม ส่งผลให้การพลิกขยับรถในโค้งทำได้รวดเร็ว และแม่นยำกว่าอย่างเห็นได้ชัด นอกจากนี้การที่ LiveWire มีรากฐานมาจาก Harley-Davidson ทำให้พวกเขามีเครือข่ายศูนย์บริการและมาตรฐานการผลิตที่เหนือกว่าแบรนด์สตาร์ทอัพไฟฟ้าทั่วไป นี่คือความอุ่นใจของผู้ใช้งานว่ารถคันนี้ไม่ได้มีดีแค่เทคโนโลยี แต่ยังมีบริการหลังการขายที่มั่นคงรองรับอยู่ทั่วโลกครับ หัวใจของไฟฟ้า ระบบระบายความร้อนและการบำรุงรักษา เรามาพูดถึงสิ่งที่หลายคนกังวล คือเรื่องความร้อนและการเสื่อมสภาพของแบตเตอรี่กันครับ Alpinista ใช้ระบบระบายความร้อนด้วยของเหลว หรือ Liquid Cooled สำหรับมอเตอร์ ซึ่งช่วยรักษาประสิทธิภาพการทำงานให้คงที่ แม้จะขับขี่ด้วยความเร็วสูงต่อเนื่องเป็นเวลานาน และสิ่งที่น่าทึ่งที่สุดสำหรับสายประหยัดคือ ค่าบำรุงรักษาที่ต่ำจนน่าตกใจครับ ในระยะยาวคุณจะประหยัดเงินได้มหาศาล เพราะ Alpinista ไม่มีระบบของเหลวที่ซับซ้อนเหมือนรถน้ำมัน ไม่มีหัวเทียนที่ต้องเปลี่ยนตามระยะ ไม่มีโซ่ที่ต้องคอยตั้งและหยอดน้ำมัน เพราะใช้ระบบสายพานคาร์บอนที่ทั้งเงียบและทนทาน สิ่งที่คุณต้องดูแลจริง ๆ มีเพียงแค่ลมยาง ผ้าเบรก และการอัปเดตซอฟต์แวร์เท่านั้นเองครับ นี่คือการลงทุนที่คุ้มค่าสำหรับคนที่มองหาพาหนะคู่ใจในระยะยาว
ถ้าหากท่านชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Subscribe ช่องห้องสมุดวีดีโอกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดเรื่องราวที่น่าสนใจแบบนี้จากช่องของเรา ขอบคุณสำหรับการรับชม แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับผม
Please click like and, and subscribe.